ท่านผู้ชมคะรายการสถานีประชาชนของเราวันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆค่ะของทางสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งจัดกิจกรรมนะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกับสังคมส่วนรวมด้วยตัวแทนที่จะร่วมพูดคุยสองท่านด้วยกันนะคะซ้ายมือดิฉันท่านแรกค่ะก็คือท่านดร.จำลองอนันตสุขนะคะนายกสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะท่านที่สองนะคุณอธิวัฒน์ศรีชัยยานุพันธ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทนิติธรรมรัฐแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดนะคะในฐานะผู้จัดงานนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ นะคะอันดับแรกก็ต้องถามนะคะทางท่านนายกจำลองก่อนเลยเพราะว่าหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะที่มาที่ไปทำไมถึงได้จัดงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมาคะ
ครับสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก็ เป็น สมาคมที่ประกอบด้วยช่างภาพผู้สื่อข่าวนะฮะผู้ประกาศข่าวด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดต่อพิธีกรรวมทั้งบรรณาธิการข่าวนะฮะ เป็นสวัสดิการเป็นสมาชิกกันทั้ง6ช่องเนี่ย3 5 7 9 11ทีวีไทยนะครับก็ทั้งหมดก็650กว่าท่านนะครับ
ค่ะ
ก็กิจกรรมของสมาคมเนี่ยเรามีในเรื่องของทำสถานการณ์กุศลด้วยนะครับประโยชน์นะครับกับองค์กรนะครับแล้วก็มีการเรื่องการ จัดทุนการศึกษาให้บุตรธิดาไปเรียนรวมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับสมาชิกสมาคมบุตรธิดานะครับสวัสดิการเรามีทั้งเจ็บป่วยเกิดแก่เจ็บตายนี่เรา ช่วยเหลือหมดนะครับอันนี้เราเป็นสมาคมวิชาชีพโดยตรงนะครับครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะคะวัตถุประสงค์เพราะหลายคนก็จะมองว่างานนี้เป็นงานใหญ่นะ
ครับ
เราตั้งใจนะคะจัดขึ้นมาโดยจะนำรายได้ไปดำเนินการยังไงบ้างคะท่านนายกคะ
ครับตอนนี้สมาคมของเรานี่เป็นองค์กร ที่เราเคยช่วยเหลือของสภากาชาดไทยกองบรรเทาทุกข์ทุกปีนะภัยหนาวเดือนธันวาเนี่ยทีวีทั้ง6ช่องเนี่ยเราไปช่วยกันเรื่องประชาสัมพันธ์ข่าวแล้วก็มีมอบเงินสนับสนุนด้วยและปีนี้ก็ทราบว่าทางภาคเหนือก็มี
ค่ะ
ปัญหาต่างๆเรื่องกับแผ่นดินไหวนะก็คงจะไปช่วยด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับก็กองทุนการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็รายได้ก็จะมอบด้วยครับ
ค่ะ ให้กับสภากาชาดไทย
ครับผม
นะคะ
ครับ
พอเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยนะต้องถามทางคุณอธิวัฒน์นะในฐานะเป็นผู้จัดด้วยนะคะ
ครับ
ในงานนี้เตรียมการไว้อย่างไรบ้างกำหนดการในงานเป็นอย่างไรคะ
กำหนดการของงานครั้งนี้คือว่าเราได้เตรียม ทุกส่วน ใกล้ถือว่า 80-90% แล้วครับตอนนี้ความพร้อมนะครับ
ค่ะ
ก็เหลือแต่เพียงวันที่ 30 ที่จะมีการซ้อมใหญ่ของแต่ละวง
ค่ะ
อย่างเช่นวงของคาราบาว ของน้าหมู
น้ำหมู
และวงของพี่โป่งหินเหล็กไฟพร้อมกับคุณป๊อป
ค่ะ ค่ะ
เดอะซันนะครับ
ก็คือซ้อมใหญ่ set up เตรียมงานกันวันที่ 30
คือจะซ้อมใหญ่ set up เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยในวันนั้น
ค่ะ
แล้วพอหลังจากอีกวันหนึ่งทุกคนพักผ่อน ตอนบ่าย 2ประตูเริ่มเปิด ให้
อาทิตย์ที่31สิงหาคม
31ครับ
ค่ะ
ประตูเริ่มเปิดปุ๊บเราก็ปล่อยให้ท่านเข้าไป นั่งรอชมก่อนครับอาจจะมี
ค่ะ
เด็กให้แบบเป็นแบบบอยแบนด์2คนมาโชว์แบบ รอเวลาจริงของศิลปินใหญ่ครับผม
ค่ะ สร้างบรรยากาศรอก่อน ค่ะแต่ศิลปินใหญ่
เพื่อไม่ ให้รอนานครับ
ค่ะศิลปินใหญ่จะขึ้นเวทีตอนประมาณ บ่าย 4 โมงตรง
16.30
อ๋อบ่าย 4 โมงครึ่งโดยประมาณตามลำดับนี่ใครขึ้นก่อนขึ้นหลังครับเพราะอย่างที่เราเห็นนะฮะน้ำหมูพงเทพก็มาพี่โป่งพี่แอด
ครับผม ครับผม สำหรับวงแร กคง ที่ได้วางคิวกันไว้ก็คือน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญครับผม
น้ำหมูร้องก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาก็จะเป็น วงระบาวชุดใหญ่ทั้งวง
ค่ะ
เต็มวง
ค่ะ
ครับเขาการันตีมาแล้วว่าเต็มวง
ค่ะ
แล้วปิดท้ายด้วย
พี่โป่ง
พี่โป่งและคุณป๊อปเดอะซันครับผม
ค่ะ นี่ไม่ได้เรียงตามอายุอะไรกันนะคะ
ไม่ครับ
<laughs> นะคะซึ่งในส่วนของคอนเสิร์ตเราเนี่ยตั้งแต่บ่าย
ครับผม
4 โมงครึ่งคาดว่าจะแสดงกันจนถึงประมาณ กี่โมงคะ
น่าจะ เวลาผมคิดว่าตอนแรก
จะมีแถม
จะมีจำกัดแต่ทีนี้กลัวว่าแบบ น้าหมูจะมัน
อ๋อ
นะฮะเวลาอาจจะคาดเคลื่อนเพิ่มเวลาแต่ตั้งไว้20.30 น.อาจจะถึง4 ทุ่มฮะถึง
ค่ะถึงเลยค่ะถึง 4 ทุ่มไปเลยนะคะดิฉันในฐานะ
ถึงแล้วครับ ครับผม
คนชอบฟังเพลงเหล่านี้ด้วยก็เห็นด้วยนะคะว่านานๆจะได้มีโอกาสฟังกันครบถ้วนใหญ่โตกันขนาดนี้นะคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านเรามีสายของทางศิลปินนะคะ1ใน3ขุนพลที่จะร่วมโชว์ตัวโชว์ผลงานบนเวทีก็คือพี่โป่งวงเดอะซันนะพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่โป่งคะ
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ต้องถามพี่โป่งนะคะงานวันที่31สิงหาคมนะคะตอนนี้พี่โป่งและวงเดอะซันเราเตรียมตัวพร้อมขนาดไหนแล้วครับพี่คะ
เตรียมพร้อมมาตลอดทั้งปีนะครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะเตรียมกันตลอดทั้งปีเลยเหรอคะ
เพราะว่าอีก เพราะว่าจริงๆแล้วก็ที่วงก็เล่นคอนเสิร์ตอยู่ตลอดนะครับเดินสายเล่นตลอดก็เตรียมความพร้อมตลอดอยู่แล้วพร้อมที่จะขึ้นเล่นนะครับแต่ว่าที่สำคัญสำหรับวันที่31เนี่ยคือจะต้องจัดเรียงเพลงกันหน่อยเตรียมเพลงฮิตๆเพลงมันๆเนี่ยต้องเตรียมให้ดีเพราะว่าคาราบาวมาเป็นวงเนี่ยรับรองโอ้โหเพลงฮิตทั้งงานอยู่แล้วแล้วก็พี่หมูเนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็จะมี
ค่ะ อ่า
talk ด้วยใช่ไหมฮะมีคุยด้วยเพราะแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมเพลงเด็ดๆไปต่อสู้กันเลยรับรองว่าผู้ที่ไปชมวันนั้นก็ต้องมันแล้วก็สนุกสนานแน่นอนครับแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าขุนพลปะทะกันนะคะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องเอาที่สุดของที่สุดมานะคะในส่วน
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ของ พี่โป่งอย่างที่ทราบกันนะคะว่างานครั้งนี้ก็จัดขึ้นโดยทางสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะรายได้จากการจำหน่ายบัตรเราก็จะเข้าสภากาชาดไทยด้วยแล้วก็จะช่วยในเรื่องของบุตรหลานนะบุตรหลานของสมาชิกของสมาคมด้วยนะตรงนี้อยากให้พี่โป่งพูดถึงทางสมาคมสักนิดหนึ่งว่าทำไมพี่โป่งถึงได้
ครับ
ให้ความอนุเคราะห์นะฮะมาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้อะค่ะเชิญค่ะ
คือจริงๆก็รู้จักกันนะครับก็และทางสมาคมวันนั้นวันที่แถลงข่าวเนี่ยได้คุยกับท่านนายกโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ เรียกว่ามีประโยชน์กันทุกฝ่ายนะครับแล้วก็สมาคมก็แน่นอนต้องการเตรียมตัวด้วยประสบการณ์ของ ช่างภาพผู้สื่อข่าวทางโทรทัศน์เนี่ยนะครับก็คิดว่ายินดีที่จะร่วมเต็มที่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเพราะว่าแต่ละวงเนี่ยมันคนละสไตล์กันนะครับคือปกติถ้าร็อกคอนเสิร์ตก็ร็อกคอนเสิร์ตไปเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีเพื่อชีวิตด้วยก็จะผสมผสานกันไปผมคิดว่าเป็นคอนเสิร์ต ครั้งแรกที่มี วงดนตรีหลากแนวขนาดนี้หลากสไตล์ขนาดนี้มารวมกันเวทีใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะชวนให้ทุกคนมาชมกันนะครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของแฟนเพลงพี่โป่งนี่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างไหมคะพี่โป่งคะ เตรียมแรงมายังไงไหมคะ
เตรียมเสียงเตรียมพลังมาเยอะกันละกันเพราะว่าถ้าจัดตามคิวอย่างที่ฟังเมื่อกี้ถ้าผมเล่นวงต่อจากคาราบาวผมว่าหลายคนคงจะหมดแรงนะฮะเพราะว่าเล่นจากคาราบาวก็ คงจะหมดแรงนะครับ
เหรอคะไม่แน่ไม่แน่นะคะก็บำรุงกันมาอย่างดีเพราะว่างานนี้นะได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ทั้งบุญกุศลด้วย
ครับผม
ครับ
นะทำบุญไปร่วมกันกับพี่โป่งด้วยนะคะค่ะเอาละค่ะขอบคุณพี่โป่งอย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับใช่ครับครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เปิดประตูให้เข้าตั้งแต่บ่าย 2 โมงบ่าย 4:30เริ่มแสดงนะคะแล้วก็คงแสดงไปเรื่อยๆไม่มีทางเลิกก่อน
ครับ
2 ทุ่มแน่นอน
ครับ
แต่จะดูว่าดึกแค่ไหนก็สุดแท้แต่เห็นบอกว่าในงานนี้ยังมีกิจกรรมที่พวกเราจะได้ร่วมบุญกันเพิ่มด้วยใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ครับเสื้อ
เสื้อนี้ทำยังไงดีคะเราจะร่วมบุญกันได้อย่างไรคะ
คือ
คือมีการจำหน่ายที่หน้างาน
จัดจำหน่าย ค่ะ
ครับผม ในราคาตัวละ200บาท
โอ้ยถูกนะถ้าตัวละ200 บาทก็ราคานี่ธรรมดานะคะ
ครับผม
แล้วก็พอซื้อเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวไปให้นักร้องเซ็นได้เลย
ใช่ครับ
นะคะถ้าเข้าไม่ถึงนักร้องก็ท่านนายกเซ็นแทนไปก่อน
ครับ
<laughs> นะคะนี่คือเราก็จะมีจัดจำหน่ายหน้างานแต่ว่ารายได้ก็จะร่วมกันในการกุศลนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่ซื้อบัตร
ค่ะ ค่ะ
ราคา 2,000 บาท
ค่ะ
ก็จะได้รับ เสื้อนี้ด้วยครับผม
อ๋อ หนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ
โดยปริยายถ้าอยากได้2ตัวตัวที่2ซื้อแล้วกันนะคะ
ครับ
แต่ตัวแรก
ครับ
เราให้พร้อมบัตรอยู่แล้วบัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างคะขออนุญาตค่ะ
800 1,000 1,200 1,500 2,000ครับผม
800 1,000 บาท 1,200 1,500 2,000ยังมีบัตรในทุกๆราคาอยู่ใช่ไหมคะมีบัตรราคาไหนหมดไหมคะ
ครับผม ครับผม ไม่แน่ใจครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับต้องรีบ
ใกล้แล้วด้วยนะฉะนั้น
เพราะบัตรมีจำนวนจำกัดครับผมเพราะที่นั่งก็จำกัดครับ
ต้อง ค่ะ ที่นั่งจุได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะที่ Impact Arena ของเราที่จะจัดในงานคอนเสิร์ตของเราจัดที่นั่งไว้
ถ้านั่งสบายๆก็ประมาณหมื่นหนึ่ง 11,000ครับผม
ประมาณ 11,000
ครับ ครับผม
นะคะก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะเพียงพอที่จะ
ครับผม ครับผม
รองรับพวกเรานะคะกิจกรรมนอกเหนือจากบนเวทีแล้วจำหน่ายเสื้อแล้วท่านนายกคะเรามีอะไรเพิ่มเติมในงานอีกไหมคะ
ก็ช่วงเริ่มเปิดก่อนคอนเสิร์ต3 โมงจากเริ่มขึ้นทางคุณต่อก็มีการแสดงของใครฮะเด็กนักเรียนหรืออะไรทุกอย่างครับใช่ไหมฮะ
ก็จะมีน้อง
ครับ
นักเรียนมาแสดงเลยครับ
อ๋อนี่เราก็จะได้เห็นความสามารถลูกๆหลานๆเป็น
เปิดวงแล้ว ครับ
ครับ
น้องนักเรียนลูกหลานของ สมาคมเราไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับคือน้องเป็นแบบศิลปินเด็กๆที่กำลังแบบ
ศิลปินเด็กๆนะ
กำลังก้าวขึ้นมาฮะ
กำลังที่จะ พัฒนาตัวเองให้เป็นมืออาชีพเพิ่มมากขึ้น
ครับผม เราก็มองเห็นว่าเขามีเด็กหรือน้องเขามีความสามารถแล้วก็อยากให้น้องเขามาโชว์ความสามารถ เพื่อเป็นการที่ให้เขา ชินกับการแสดงหรือให้ปรับตัวกับสถานที่แต่ละแห่ง
ค่ะ
ของตัวน้องก็ด้วยถ้าน้องเขาก็บอกว่าน้องเขาเต็มที่กับการที่เขาจะได้มาออกร่วมกับคอนเสิร์ตใหญ่ของ ศิลปิน คาราบาวพงเทพพนนชนานแล้วก็หินเหล็กไฟเขาก็อยากจะเห็นพวกพี่ๆพวกอาลุงๆ
เอา
เขาเล่นด้วย
ลุง
<laughs> เขาพูดบ่อยอย่างนี้ครับ
<laughs> เรียกว่าเป็นต้นแบบนะภาษาอังกฤษเขาบอกเป็นไอดอลให้กับเด็กๆจะได้มีแรงบันดาลใจดิฉันนึกภาพออกนะคะเคยไปเป็นพิธีกรงานคอนเสิร์ตพี่แอดคาราบาวนี้ยังตื่นเต้นเลยนะคะตัวเองก็ยังรู้สึกภาคภูมิใจแต่ว่าในงานวันนั้นเราเจอหมดแน่ๆ
ครับผม เป็นไอดอล ของน้องๆเขาครับ
ครับ
นะคะอย่างน้าหมูนี่ได้บอกกล่าวผ่านทางท่านนายกหรือว่าบอกกล่าวผ่านทางคุณอธิวัฒน์ไหมคะว่าน้าหมูเตรียมพร้อมขนาดไหนเพราะหลายคนบอกว่าโหถ้าน้าหมูขึ้นเวทีเนี่ย คุ้ม <laughs> ทั้งเพลงทั้งพูดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
น้าหมูว่ายังไงในวันแถลงข่าวท่านนายกคะ
คือน้าหมูบอกว่าสองวงพี่แอดกับพี่โป่งอาจจะได้เล่นเพลงไม่กี่เพลง
ค่ะ
พี่หมูจะพูดคนเดียวพูดหมดเลยฮะครับ
<laughs> น้าหมูจะเหมาหมดเลยคะ
ครับจะพูดคนเดียวเลย
ฉันปุ๊กว่านะคะดิฉันว่านะเราอย่าเปิด 4:30 นะเราเริ่มตั้งแต่ บ่ายสองครึ่งให้น้าหมูเริ่มเลยก็ได้นะคะ
ครับ
คือน้าหมูพงเทพกระดลชำนาญคนโคราชบ้านเองเนี่ยนะคะก็จะมีความสามารถเรื่องบทเพลงแล้วก็เรื่องของการ
ทอก
ท้อการพูดอยู่แล้วสนุกเป็นคนเล่าเรื่องสนุกมากนะคะแล้วกับพี่แอดล่ะพี่แอดพูดถึงงานที่จะมาถึงวันที่31สิงหาคมยังไงบ้างคะคุณอธิวัฒน์คะ
ครับ
เท่าที่ได้คุยกับพี่ ผู้ใหญ่ในวงเขาก็บอกว่างานนี้
ค่ะ
มันเป็นงานใหญ่และเป็นงานการกุศลด้วยเขาพร้อมให้การช่วยเหลือและสนับสนุนกับสมาคม แล้วก็ยังไงก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการแสดง
ค่ะ
บนเวทีในครั้งนี้
เต็มที่
คาราบาวมาเต็มที่อยู่แล้วครับผม
ความปลอดภัยพร้อม
ครับ
ความสนุกสนานมากเลยที่เราเตรียมเอาไว้ให้นะคะแล้วก็การซื้อบัตรเนี่ยนะคะคือใครที่สนใจบัตรฟรีตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะแจกไปหมดแล้ว
ครับ
เหลือในรายการเรานี่แหละค่ะ10 ใบนะคะสำหรับ5ท่านผู้โชคดีที่ส่ง SMS เข้ามาในรายการนะคะว่าเราเองชอบศิลปินท่านไหนเพราะอะไรบอกมาสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะก็จะร่วมลุ้นกัน5ท่านผู้โชคดีนะแต่ถ้าเกิดในส่วนคนที่ซื้อบัตรตอนนี้ก็ซื้อได้ที่
ไทยทิคเก็ต แล้วก็เมเจอร์ทุกสาขาครับ
ไทยทิคเก็ตกับเมเจอร์ทุกสาขามาซื้อกับท่านนายกไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับไม่มีครับ
ไม่มี
นะคะมาขอบัตรฟรีท่านนายกก็บอกว่าได้แจกไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้มีคนลองขอแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ผลนะแต่ว่ายังไงก็ตามนะต้องบอกว่างานนี้เราได้ความสนุกสนานได้บุญได้กุศลกันด้วยนะคะก็เชิญชวนกันนะไทยทิคเก็ตมาสเตอร์นะคะแล้วก็เมเจอร์
ครับ หน้างานด้วย ครับ หน้างานก็
หน้างานก็มีส่วนหนึ่ง
แ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ต่ ผมคาดว่าหน้างานกลัวจะไม่ทันผมอยากจะให้จองรีบจอง
ไม่ทันใช่ไหม รีบจอง
คือหน้างานน่ะ
เพราะว่ามัน
จะเสี่ยง
ครับผม
เหลือก็เหลือถ้าไม่เหลือก็ นอนฟังอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยนะคะไม่ได้เข้าไปนะ
ครับ เพราะว่า หนึ่งสามวง ศิลปินสามวงนี่เขาก็มีแฟนคลับของเขามากพอสมควรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมถามว่าจำนวนที่นั่งมันเพียงพอไหม ใช่ไหมครับต้องรีบจองก่อนครับ
ค่ะ ถูกต้องนะคะก็ตรงนี้เชิญชวนทุกท่านนะคะเดี๋ยววันที่
ครับผม ครับผม
31 สิงหาคมไปพบกันแล้วเดี๋ยวทางรายการไทย PBS ของเราเองนะคะก็จะไปร่วมเก็บภาพมารายงานให้พี่น้องประชาชนได้ทราบด้วยแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณท่านดร.จำลองแล้วก็คุณอธิวัฒน์อย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมข่าว 15 นาฬิกากันก่อนเลยเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาติดตามกิจกรรมดีๆที่เราจะเสริมสร้างให้เยาวชนของชาตินิสิตนักศึกษานะคะมีจิตอาสากันค่ะช่วงหน้าค่ะ